สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรทรัพย์ประสงค์ครูกศนตำบลท่าพุทราสังกัดกศนอำเภอคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้นะคะครูอูจะพานักศึกษาทุกคนไปเรียนรู้วิชา ทักษะการขยายอาชีพค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องบัญชีธุรกิจนะคะ แต่วันนี้ครูอุไม่ได้มาเพียงคนเดียวค่ะ พาพี่เรียนรู้มาด้วย วันนี้พี่เรียนรู้จะพาน้องๆนักศึกษาทุกคนไปเรียนรู้ความหมาย ความสำคัญของการประกอบอาชีพธุรกิจนะคะ รวมถึงประเภทบัญชีธุรกิจด้วยค่ะ พี่เรียนรู้รอแล้ว น้องๆล่ะคะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆนักศึกษาที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่เรียนรู้จะพาน้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับบัญชีธุรกิจกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของบัญชีธุรกิจกันก่อนดีกว่าค่ะ อันแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าความหมายของบัญชีธุรกิจคืออะไร ความหมายของบัญชีธุรกิจก็คือ ระบบประมวลข้อมูลทางการเงิน การจดบันทึกรายการค้าต่างๆ ที่เกี่ยวกับการรับ จ่ายเงิน สิ่งของ และสิทธิที่มีมูลค่าเป็นเงิน ไว้ในสมุดบัญชีค่ะ แต่ต้องเป็นอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เป็นระเบียบและถูกต้องตามหลักการค่ะ และแสดงผลการดำเนินงาน และฐานะการเงินของกิจการในระยะเวลาหนึ่งได้นะคะ กล่าวง่ายๆก็คือ สมุดบัญชีรายรับรายจ่ายที่เกี่ยวกับธุรกิจของเรานั่นเองค่ะ แต่เอ แล้วทำไมเราต้องมีสมุดบัญชีด้วยนะ มันจะมีประโยชน์ต่อธุรกิจเราอย่างไร น้องๆพอจะทราบกันไหมคะ งั้นพี่เรียนรู้จะบอกถึงความสำคัญของการทำบัญชีธุรกิจให้ฟังค่ะ ความสำคัญของการทำบัญชีธุรกิจนะคะ หนึ่ง เป็นเครื่องมือวัดความสำเร็จของธุรกิจค่ะ จากการลงทุน การรับ การจ่าย จากธุรกิจของเราทำให้ทราบเรื่องกำไรและขาดทุนนะคะ ข้อสอง เป็นเครื่องมือวางแผนและตัดสินใจธุรกิจในอนาคต ว่าจะพัฒนาให้ธุรกิจเจริญเติบโตอย่างไร ข้อสาม เป็นเครื่องมือในการวางแผนกำไร และควบคุมค่าใช้จ่าย กำหนดราคาสินค้า ควบคุมต้นทุนการผลิต เห็นไหมคะ บัญชีธุรกิจสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะน้องๆอาจจะเป็นเศรษฐีในอนาคตก็ได้นะคะ แต่ก่อนจะเป็นเศรษฐีจะต้องรู้จักประเภท และการทำบัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีทรัพย์สิน บัญชีหนี้สินกันก่อนนะคะ ซึ่งประเภทของบัญชีแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ คือประเภทสินทรัพย์ ได้แก่ บัญชีประเภทสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์ถาวร และสินทรัพย์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ที่ดิน อุปกรณ์ เงินสด เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นประเภทหนี้สินค่ะ ประเภทหนี้สินได้แก่บัญชีประเภทหนี้สินหมุนเวียน และหนี้สินระยะยาว นั่นก็คือเงินกู้นะคะไปประเภทที่สามนะคะ ส่วนของเจ้าของ ได้แก่บัญชีประเภททุน และการถอนเงินไปใช้ส่วนตัว เช่น เงินทุนหรือหุ้นนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจความหมายความสำคัญของบัญชีธุรกิจแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ครูอุ้มมีคลิปวิดีโอนะคะ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย จากกรมสรรพากรจังหวัดกำแพงเพชร มาให้นักศึกษาทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
รูปแบบรายงานเงินสดรับจ่ายที่ผู้ประกอบการใช้จัดทำเพื่อแสดงรายได้และรายจ่ายประจำวัน ต้องมีรูปแบบลักษณะตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ หนึ่งหกหนึ่ง ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญ ห้า ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ช่องลงวัน เดือน ปี ส่วนที่ สอง ช่องลงรายการ ส่วนที่ สาม ช่องลงรายรับ ส่วนที่ สี่ ช่องลงรายจ่าย ส่วนที่ ห้า ช่องลงยอดรวมรายเดือน วิธีลงวัน เดือน ปี เขียนวันที่ เดือน ปี พศ ที่มีรายการรับเงินและจ่ายเงิน ตัวอย่าง เริ่มต้นลงบัญชีวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิธีลงรายการ เขียนรายละเอียดของรายการรับเงินและจ่ายเงินที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขายสินค้าและจ่ายค่าเช่าร้าน วิธีลงรายรับ ใช้บันทึกจำนวนเงินที่ได้รับเข้ามา เช่น ขายสินค้า ตัวอย่าง วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขายสินค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วิธีลงรายจ่าย ช่องรายจ่าย แบ่งเป็นรายจ่ายซื้อสินค้า และรายจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆ หนึ่ง รายจ่ายซื้อสินค้า เขียนจำนวนเงินที่จ่ายในการซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับกิจการ เช่น ซื้อขนม ซื้อตุ๊กตา ซื้อไม้มงคล และซื้อกระดาษห่อของขวัญ เป็นต้น สอง รายจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆ เขียนจำนวนเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เกี่ยวกับกิจการ เช่น ค่าเช่าร้าน ค่าจ้างแรงงาน ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า เป็นต้น ตัวอย่าง วันที่ เจ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ซื้อสินค้า ห้าพัน บาท ชำระค่าไฟฟ้า หนึ่งพัน บาท วิธีรวมเงิน ในแต่ละเดือน ทุกวันสิ้นเดือนให้รวมจำนวนเงินที่ได้รับ และจำนวนเงินที่จ่ายไปแต่ละเดือน เขียนย่อรวมเงินแต่ละช่องในทุกช่องไว้ในบรรทัดรวมเดือน และอย่าลืมเขียนชื่อเดือนกำกับไว้ ตัวอย่าง รวมจำนวนเงินในแต่ละช่องทุกช่องแล้ว ลองมารวมเงินทั้งหมดในเดือนมกราคม ช่องรายรับจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน สองพัน เจ็ดพัน รวม สี่หมื่น บาท คราวนี้เรามารวมช่องรายจ่าย ซื้อสินค้าจำนวน ห้าพัน หนึ่งหมื่น รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ จำนวน หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน ห้าพัน รวม หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วนำไปเขียนตอนท้ายต่อจากบัญชี ดังนี้ ยอดรวมรายรับ สี่หมื่น บาท หักยอดรวมรายจ่าย สามหมื่นหนึ่งพัน บาท คงเหลือเป็นกำไร เก้าพัน บาท นอกจากเราทราบรายได้ รายจ่าย ผลกำไร หรือขาดทุนของกิจการแล้ว เรายังสามารถนำรายได้ที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน ไปยื่นแบบแสดงรายได้ในการเสียภาษีได้อย่างถูกต้อง สะดวก และรวดเร็ว
ค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้เรื่องการทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินกันนะคะ เพราะการทำธุรกิจเราจะต้องมีทรัพย์สินและก็หนี้สิน เพราะฉะนั้นไปเรียนรู้จากภาพตัวอย่างดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ภาพที่เห็นนะคะคือตัวอย่างการทำขนมของร้านขายเบเกอรี่ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งในของเรื่องทรัพย์สินเนี่ยนะคะก็จะมีรถยนต์ ที่ดิน ร้านค้า และก็อุปกรณ์ทำขนมนะคะ ซึ่งเราได้ตีมูลค่าเงินไว้ด้วย ส่วนหนี้สินนะคะก็จะเป็นการกู้เงินซื้อที่ดินนะคะ ซึ่งจะต้องใส่ในบัญชีทรัพย์สินหนี้สินไว้ด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยในการทำบัญชีธุรกิจ ประเภทรายรับรายจ่าย ถ้าหากนักศึกษาอยากจะเป็นเศรษฐีในอนาคต ควรจะทำบัญชีธุรกิจไว้นะคะ ซึ่งวันนี้ครูอุ๊มีใบงานให้นักศึกษาไปฝึกทำประเภทบัญชีธุรกิจรายรับรายจ่าย ในอาชีพของตนเองนะคะ มาหนึ่งสัปดาห์ อาทิตย์หน้าพบกันใหม่นักศึกษาส่งใบงานครูด้วยนะคะ วันนี้ครูอุ๊และก็พี่เรียนรู้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในบทเรียนต่อๆไป สวัสดีค่ะ